แปด นะคะ เขามีตารางมาให้เนาะ ปริมาณสินค้าที่บริษัทแห่งหนึ่งส่งออกไปขายต่างประเทศในครึ่งปีนะคะ ครึ่งปีแรกเนาะ อ่ะ สินค้าก็จะมีข้าวสาร สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองห้า ตันนะคะ หน่วยเป็นตันนะ มันสำปะหลัง ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า ตัน น้ำตาลทราย ยี่สิบหกจุดเก้า ตัน ถั่วลิสง สี่จุดเจ็ดแปดสาม ตันนะคะ อ่ะ โจทย์ข้อที่หนึ่ง ถามว่า บริษัทส่งออกสินค้าใดมากที่สุด อ่ะ ในนี้ที่มากที่สุดก็คือ สี่สิบเอ็ด ใช่ไหม สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองห้า ก็คือข้าวสารนะคะ ฉะนั้นข้อหนึ่งตอบข้าวสารนะคะอ่ะ เรามาดูข้อสองนะคะ ข้อสอง โจทย์ถามว่า บริษัทส่งออกสินค้าใดน้อยที่สุด น้อยที่สุด อ่า ดูเลขข้างหน้าจุดนะ ตรงนี้เป็นสี่นะคะ สี่มายี่สิบหก มายี่สิบเจ็ด มาสี่สิบเอ็ด แสดงว่าสี่น้อยที่สุดใช่ไหมคะ สี่จุดเจ็ดแปดสาม น้อยที่สุดก็คือถั่วลิสงนั่นเองนะคะ ข้อนี้ตอบถั่วลิสงนะอ่ะ ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สาม โจทย์ถามว่า บริษัทส่งออกถั่วลิสงและมันสำปะหลังทั้งหมดเท่าใด ถั่วลิสงของเรานะคะ สี่จุดเจ็ดแปดสาม เนาะ ต่อไปมันสำปะหลังของเรา ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า ส่งสองอันเนี้ยทั้งหมดเท่าไรเราก็เอา ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า บวกกับ สี่จุดเจ็ดแปดสาม นะคะ พอดีว่า สี่จุดเจ็ดแปดสาม เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง อ่ะ คุณครูขอใส่ศูนย์ลงไปตรงนี้ ให้ ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งด้วย ด้วยการเติมศูนย์ลงไปนะคะ อ่ะ เราเอามาบวกกันเนาะ ศูนย์บวกสามได้สาม ห้าบวกแปดได้สิบสาม ใส่สามทดหน้าหนึ่ง หกบวกหนึ่งบวกเจ็ดก็ได้เป็นสิบสี่นะคะ ทดหน้าหนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสี่ได้สิบสอง ทดหน้าหนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็นสาม ข้อนี้ได้เป็น สามสิบสองจุดสี่สามสาม หน่วยเป็นตันนะคะ หน่วยเป็นตันเนาะ อ่ะ ข้อสามนะคะ สามสิบสองจุดสี่สามสาม ตัน ต่อไปข้อที่สี่ บริษัท ส่งออกข้าวสารเนาะ คุณครูลืมเขียนคำว่าส่งออกนะคะ บริษัทส่งออกข้าวสารมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำตาลทรายอ่ะ ข้าวสาร สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองห้า น้ำตาลทราย ยี่สิบหกจุดเก้า แสดงว่าข้าวสารมากกว่าใช่ไหมคะอ่ะ ข้าวสารมากกว่าอยู่เท่าไหร่ เรามาดูข้าวสารนะคะ สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองห้า มากกว่ากันอยู่เท่าไหร่ เอามาลบเนาะ ลบ ยี่สิบหกจุดเก้า พอดีว่าจุดเก้ามันเป็นหนึ่งตำแหน่ง ครูขอเติมให้เป็นสามตำแหน่งเท่ากันนะคะ อ่ะ ได้เป็นห้า สองลบศูนย์ก็ได้สอง แปดลบเก้าไม่ได้ยืมมานะคะ สิบแปดลบเก้าได้เก้า ตรงนี้เป็นศูนย์ยืมด้านหน้ามาอีก สิบลบหกได้สี่ สามลบสองได้หนึ่งนะคะ ข้อนี้ ข้าวสารมากกว่าน้ำตาลทรายไป สิบสี่จุดเก้าสองห้า ตันนะคะ สิบสี่จุดเก้าสองห้า ตัน เห็นไหม อ่ะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้านะคะ บริษัทส่งออกน้ำตาลทรายมากกว่าหรือน้อยกว่ามันสำปะหลัง อ่ะ น้ำตาลทราย ยี่สิบหกจุดเก้า ส่วนมันสำปะหลัง ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า แสดงว่าน้ำตาลทรายน้อยกว่าใช่ไหมลูก น้อยกว่าไปเท่าไหร่ เราก็เอาเลขที่มากตั้งลูก ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า ลบกับ ยี่สิบหกจุดเก้าศูนย์ นะคะ ห้าลบศูนย์ได้ห้า หกลบเก้าไม่ได้ยืมด้านหน้ามา สิบหกลบเก้าได้เป็นเจ็ดนะคะ หกลบหกได้ศูนย์ สองลบสองได้ศูนย์ อ่ะ น้ำ น้ำตาลทรายมากหรือน้อยกว่ามันสำปะหลัง แสดงว่าน้ำตาลทรายน้อยกว่านะคะ น้อยกว่าไปเท่าไหร่ น้อยกว่าไป ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตันนะคะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตัน อ่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่หกค่ะ โจทย์ถามว่า ถ้าบริ ถ้าต้นปีบริษัทมีข้าวสาร ห้าสิบ ตัน หลังจากส่งออกไปแล้วเหลือข้าวสารเท่าใดนะคะ ถ้าเรามีข้าวสารอยู่ ห้าสิบ ตัน เราส่งออกไปแล้ว สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองห้า จะเหลือเท่าไหร่ก็เอามาลบใช่ไหมลูก ห้าสิบ ทำเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งได้นะคะ ใส่จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เข้าไป ตรงนี้ก็ได้เป็น สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองห้า อ่ะ เอามาลบกันดูซิจะเหลือเท่าไหร่ อ่ะ อันเนี้ยต้นปีมีอยู่ ห้าสิบ ห้าสิบ ตันใช่ไหม ส่งออกไป สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองห้า นะคะ อ่ะ เอามาลบดู ตรงนี้ยืมมาก่อนเลยนะคะ โดนยืม โดนยืม ตรงนี้ยืมไปแล้วก็เหลือสี่ สิบลบห้าเหลือห้า เก้าลบสองเหลือเจ็ด เก้าลบแปดเหลือหนึ่ง เก้าลบหนึ่งได้แปดนะคะ ก็จะเหลืออยู่ แปดจุดหนึ่งเจ็ดห้า ตันนะคะ อ่า ตอบ แปดจุดหนึ่งเจ็ดห้า ตันนะคะ